เด็กชายกอบกับเด็กชายเอง เป็นอ้ายกับน้องกัน เบิดเฮือนมีเกิบอยู่คู่เดียว มื้อใดจอบใส่รองเท้าไปโรงเรียน เองก็สิบ่ได้ใส่ไป มื้อใดเองใส่รองเท้าไปโรงเรียน จอบก็สิบ่ได้ใส่ไป เอามาติดตาม ครอบครัวนี้เบิ่งว่าเขาสิหาเงินซื้อเกิบจั่งใด ม่วนละ ติดตามครับ
เอื้อกูไปเชีย
ขี่อยู่
เร็วๆดู เอามันนี่กูให้มึงเสียงทอแต่มึงต้องเอาเงินให้กู5 บาทดิ เอามาเออจังสี่บอกกันแนวจังสี่
ขี่ก็บ่สุด
โอ้ยมึงก็เร็วๆดูมันสวยเลยนี่แต่ละมือแต่ละเว้นถ่าเลยมึงไปโรงเรียนแต่ละมือ เร็วๆ มันบอกว่ามันยังถ่ากูไปแห้งหรอบ่ เดี๋ยวไปจอบผู้สาวอยู่ในแถวมีเร็วๆดู บอกรอดบอกรอดเร็วๆดู
เออเดี๋ยวไป
นี่สวยไปโรงเรียน
เอาไปเอาไป
มึงใส่รองเท้าดีๆเนี่ย
โอ้ยมันเป็นหยังดอก
กี่ตัวมันนี่ติดไหม กูอีข้านซักดิแม่นได้ไงกูซัก เออนี่สมศรีคือว่ามึงได้ปลาหลายแท้
โอ้ยก็พอได้อยู่ละ
เมื่อวาน มึงคือบ่ส่วนกูเนี่ยกูเอาปลาไปขายอยู่มีแนวซื้ออยู่นี่
จนเลิกเรียนเฮาจังไปหาก็ได้
เดี๋ยวมื้อแลงเอามึงไปหาไปใส่เบ็ดกับตึงแห
เออ
มื้อแลง
ตามนั่นแหละมื้อแลงจังว่ากันไหม
แต่ เดี๋ยวนี้มันนี่ฟ้าวไปโรงเรียนก่อนมันนี่สวยเลยนี่ไป
ไปไป
นี่จังได๋ รอดกู อยากได้ รองเท้าใส่ไปโรงเรียน ไปแต่ละมื้อก็ถืกแต่สารวัตรทำโทษ
โอ้ยสู้หาใส่เบ็ดเก็บขวดไปขายที่อย่างนี้พ่อกับแม่ปลูกผักอยู่แม่นบ่
ก็สิได้ขายผักขายหญ้านี่แหละ จื้นเนาะมึงว่าฝนตก หมู่บ้านก็ไปใส่เบ็ดกับบักรอดหมู่บ้าน นี่ไปปลาตัวนี้หลุดไปได้ไหมชั่วหลายคน มื้อนี้โรงเรียนวิชาหยัง
เราเรียนชีวะนะอาจารย์สุศักดิ์ก็นี่ไง
กูบ่ได้จัดโรงเรียนมานี่ดอกกูได้วิชาลาวมานี่กูลืม
ไอ้สบายโอ้
พ่อไปโพสต์พักให้เมียกู สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โตก็แต่งตัวบ่เรียบร้อยมื้อเนี่ย
อิหยังนี่บางนี่คือใช้รองเท้าคนละข้าง
ผมเฝ้า
อ๋อนี่คือใส่ชุดนักเรียน
ไปโพสต์พักให้เมียอยู่ครับ
โอ้ยถือเอาดีๆถือเอาดีมึงถอไหม
ไปใส่ให้มันเรียบร้อย
ไอ้สีของทำโทษได้เนี่ย
ครับ มากินข้าวกินข้าว โอ้ chicken chicken breakfast กินดิพี่ อ่านอย่างนี้นี่มันคืออ่านหนังสือบ่ออก บายสีบายสีอ่านไป
เนี่ย
เออ
เดี๋ยวไปหาปลาไปมือเนี่ย
แม่ป้าบ่
เออ
กูบ่เฮ็ดเมียงแล้วการบ้าน ไปเอาของมาดูไปคุณ
ไปหาของมา
ของหอยไปซ่านเราคุณน่ะเห็นว่าคุณไหม ไปเอาของมา บ่เฮ็ดเมียงแล้วการบ้านยากกันยาก ไปเข้าไป มึงสิทำก่อน
เอาเบ็ดมึงดิ
เดี๋ยวเบ็ดกูอยู่หน้ากูไปไงกูไป กูไปข้างใส่เบ็ดอยู่ข้างๆไอ้นี่น่ะว่าจอบ ว่าจะได้ยินเสียงปลาอยู่มัน
เดี๋ยวเขาพูดถึงแหมีเป็นคนดีเดียนนะมึงอ่ะ
โอ้ยเศร้าเมื่อยกัน ย่างบักไก่ มอไซค์กับบ่มี มึงไปกวนเงียเด้อ กูสิไปตึงเฮียกับบักรอด มึงไปกวนเงียไป
ไอ้คนไม่หลายแล้วมึงอ่ะค่อยใช้เบ็ดเนี่ยเบ็ดห้องอ่ะ
นี่เด้กูใส่นี่ นั่นกว่าเดียว โบกมึงดิ ดีกว่า นี่พี่เป็นแต่อยู่บ้างวะ
บัว
มีไงขอปลามาขาย
ใส่น้ำก่อนเอาใส่น้ำก่อนให้ตาย
ไม่ใหญ่บ่อยู่ เอาหยังมาขายก่อ
เอาปลา
ปลาหยัง
ปลาคอเดียวสองสามตัวนี่
พอจะเอาปลาบ่
ปลาอย่าง
ปลาคอเพิ่นนะเพิ่นว่า
เอามาสั่งมึง
เอาฟังมัน
เนี่ยนี่รู้ปลาเดียว โลกลัวมันตัวนี้
จักบาทแล้วนี่
โอ้ยขอยเอาร้อยกับพ่อละมันเกินหันขอยแถม
เออเดี๋ยวไปเอาเงินมาให้ เอา ไม่ต้องทอน
ขอบคุณครับไปอึ้งห้องกับบ้าน
เงินบ่ขอ
เก็บใส่กูเนี่ยล่ะเอ้ย
โอ้ยที่มันเป็น โอ้ได้หลายเด้อว่ะ เอาขวดนี้ไปขายให้มีพี่กันเนาะ
ง่ายเอาขวดมาขาย
ใส่เบิ้งสั่งเบิ้งกันน่ะ โอ้ได้โลนึง เสื้อแม่นสู้ดูเนาะ เมื่อวานนี่ก็เอาปลามาขายมื้อนี้ก็หาขวด มึงไงสิไปเอาเงินมาให้ เอาเรียนสู้ขยันเอาเงินให้
ขอบคุณครับ
ไปพากัน ขยันขยันนั่งสิเด้อ
เท่าไรเงินจักบาท
นี่ได้เงินขายปลาหมู่บ้าน นะเบิ่งดู มันมีเงินมึงไปขายของห้างวันนี่ดิมึงเลี้ยงกูได้ยัง300 กว่าบาทเลยตัวนึงน่ะ
300
กูเฮาเป็นแต่ได้รองเท้าดิ เฮาไปเบิ่งรองเท้าเนาะ ไปเฮาไปเบิ่งรองเท้า
สวัสดีค่ะ
ป้าโถ
รองเท้าใหม่
รองเท้าใหม่ตัวนี้แม่
เบิ่งแน่พุ่นน่ะ
ฝนตกบ่น้อมื้อนี้ ให้รองเท้ามาโรงเรียน
ฝนตกใส่ได้แม่
จากนั้นเด็กชายอึ่งและเด็กชายจอบก็มีรองเท้าใส่ทั้งสองคน